ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็พามาเลาะ <laughs> ตลาดนะคะ เสื้อผ้านะคะ ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะนี่นะคะ ชุดก็มาแล้วนะคะ ทั้งชุดเด็กชุดผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ เตรียมตรุษจีนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตลาดริมน้ำนะคะ ตลาดริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ชุดวันตรุษจีนนะคะ ก็ใกล้วันตรุษจีนแล้วนะคะ ก็วันนี้เมย์ก็มาเลาะนะคะ ดูตลาดริมน้ำนะคะ เสื้อผ้าของ สวยๆงามๆฝากกันนะคะเพื่อนๆค่ะบางร้านก็ยังไม่เปิดนะคะ ก็เปิดสายอาจจะเปิดสายนะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านนี้เสื้อลูกไม้สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบงานลูกไม้นะคะ ก็ร้านเสื้อนะคะ ลูกไม้นะคะ ตลาดริมน้ำนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ เสื้อผ้าลูกไม้สวยๆนะคะ ชุดสวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปตัดแล้วนะคะ ก็มาเลือกซื้อได้เลยนะคะ ตลาดริมน้ำนะคะ มีทั้งชุด ลูกไม้เสื้อผ้าชุดลำลองนะคะ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ หลากหลาย
อะไรถามได้ค่ะ
<laughs> ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ชุดวันตรุษจีนก็มีนะคะ เมื่อกี้ในด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เสื้อผ้าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ หลากหลาย ก็มาเที่ยวชมได้นะคะ ตลาดริมน้ำนะคะ ตลาดริมแม่น้ำปทุมธานีนะคะ ก็สามารถมาเดินซื้อของนะคะ มาซื้อของตลาดสดนะคะ มีทั้งเสื้อผ้าของกินของใช้หลากหลายนะคะ แล้วก็ ชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็มาเดินชมนะคะเลาะชมตลาดเสื้อผ้านะคะ ก็ช่วงนี้ร้านไม่ค่อยเปิดนะคะ ร้านปิด <laughs> ร้านปิดกันเยอะนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็เงียบนะคะ แม่ค้าก็บ่นกันนะคะว่า ตลาดเงียบนะคะ ก็ผู้คนก็เงียบๆนะคะ ไม่ค่อยคึกครื้น มีให้เซ็ง เซ็งให้เช่าก็มีนะคะร้าน ก็เป็นซอยเล็กๆสองข้างทางนะคะ
สั่งได้จ้า
ตอนนี้ชุด ชุดตรุษจีนก็เริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เสื้อกันหนาวนะคะ <laughs> ชุดชั้นในก็มีนะคะ ร้านนี้ชุดวันตรุษจีนเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ทั้งของผู้ชายก็สวยนะคะนี่นะคะ ชมได้นะคะ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อยู่ท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำที่ปทุม
อ๋อมาไลฟ์สด
<laughs> ปทุมธานี
ไลฟ์สดให้หนูด้วยนะว่าของปทุม
<laughs> จ้า โฆษณาชุดวันตรุษจีนนะคะเพื่อนๆค่ะ
ไลฟ์สดให้ด้วยว่าของปทุมด้วยนะคะ ร้านเดียวร้านเดียวร้านหนึ่ง อ่าไม่เป็นไร
ทำเป็นคลิป
นะไม่เป็นไรหนุ่ม
ก็ แม่ค้าก็อยากขายกันนะคะเพื่อนๆค่ะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ตลาดริมน้ำนะคะ ปทุมธานีนะคะ เมย์ก็เดิน <laughs> แม่ค้าให้รีวิวนะคะ โฆษณาขายของให้หน่อยนะคะ แม่ค้าก็อยากขายเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาแวะเดินนะคะ ใครผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเที่ยวนะ มาเดินชมบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำนู่นนะคะ ก็บรรยากาศสวยงามนะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็มีสวนหย่อมมีท่าน้ำนะคะ มีปล่อยปลาก็มีนะคะ แล้วก็มาแวะเดินชมเสื้อผ้ากันก่อนกลับบ้านนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เดินเลาะชมของสวยๆงามๆด้วยกันกับเมย์ด้วยกันนะ ยามสายนะคะท่าน้ำเทพปทุมนะคะ ตลาดริมน้ำ ปทุมธานีนะคะ อยู่เทศบาลเมืองปทุมธานี เมย์ก็ขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย